ไม่ขอโทษครับเขาบอก
ใจเย็นเขาบอกใจเย็น
นะเพื่อนเพื่อนดีใจว่าไปเจอเพลง
ไอ้เขาขอโทษแล้วมึงก็ใจ
ไม่ดีใจเท่าไหร่
จบ
มันไม่รู้ระยะ
จบแล้วความพยายาม
ไม่ต้องอ่านเป็นคาราโอเกะก็ได้
เอาก็มันเขียนไว้คาราโอเกะไม่เขียนว่าไงอะ
เพื่อหา
ยูโนระยะ
เออ
อะไรวะ
ได้เข้าว่าเฮา
ได้เขาว่าหูอะไรวะ
เออ
พูดอะไรวะอ๋อได้ข่าวว่าห้าวมาลงมาฆ่ากูได้เฮียฮิตเลอร์แม่งมาลุมกูได้สัตว์เด็กเฮียนี่
ยัง ไม่ได้ไม่ได้
นี่ล่ะ
ทำไมวะ
ระเบิดทิ้งหมดเลยอะ
ทำไมวะทำไมกูตายวะ
ลุมมัน
ไอ้เหี้ยตายนั่นไหนหน้าหมา
ตายหมดเลย
ไอ้หน้าหมาตายนั่นน่ะกูบอกให้
ทำเริ่มใจเย็นๆดิ
ไอ้หน้าหมาตายนะเว้ย
เฮ้ยพวกเดียวกันพวกเดียวกันพวกเดียวกัน
ไอ้เบิ้มมันทำหน้าหมา
เรียบร้อย
ไหน
เรียบร้อยเฮียไม่มีที่ไปไอ้สัตว์ ลุมมัน ไม่ได้ลุมดิเฮียเราโดนลุม
เบิ้มหลบก็พอ
นี่เบิ้ม speed boost ยังไงครับผม
เชี่ยเบิ้มวิ่งอย่างไวเลยไอ้สัตว์
เบิ้มเบิ้มเบิ้มหลบหลบหลบเราพวกเดียวกันเบิ้ม
ลืม
ไอ้เหี้ยไม่ฆ่ายู่เลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเหลือ1-1แล้วไงครับผมไอ้เหี้ยเวเดอร์เดินอย่างช้า นี่ตายนะลูกนั้นเรียบร้อยบอกแล้วกูบอกแล้วลูกนั้นตาย
งงระเบิดมีระเบิดจากฟ้าเลยงง
นี่ดีกว่าเราไปเล่นข้ามน้ำ
เออข้ามน้ำ
แม่น้ำตะโตงเนี่ย
ข้ามน้ำแล้วทีมมันจะอยู่ยังไงวะ
อยู่ทีมฝั่งเดียวกันเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอใช่เปล่า
ใช่
เดี๋ยวข้ามน้ำสักสองตาแล้วเดี๋ยวไปสลับทีมเปลี่ยนทีม
ก๊อปก่อนหน่อยครับ
อยู่ฝั่งเดียวกันจริงเหรอ
คือเกมมันดับ bombtag นี่คือแม่งเข้าวันนี้ได้เลยนะมือถือ
ฝั่งเดียวกันก็เหี้ยแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนลุมผมโดนลุม
ฝั่งเดียวกันก็เหี้ยแล้ว
โดนลุม
ข้ามน้ำนี่ไงต้องปาระเบิดข้ามไป
อะไร
ผมโดนลุม
อะไรดิ้งกึดเนี่ย
กูก็โดนไอ้เหี้ยไม่ใช่กูลุมเขาด้วยว่ะ
โอ้
<laughs>
ทำไมวางอย่างนั้นอ่ะอย่าโลภอย่าโโลภ ไอ้สัตว์เอ้ย
มันต่อยกันไม่ได้เหรอ
อุ้ย หายละ โอ้ย
เรียบร้อย
อุ้ยเอ้าแรง
เอ้า
คลีนชีทคลีนชีท
เอาไหมอ่ะ
ตายโง่ตายโง่นะ บอกเลยว่าทีมตายโง่
พรุ่งนี้เราเจอกันกี่โมงนะ
11
ไปไหนมา11
ไม่มีที่ไปพรุ่งนี้
ถ้าสองฝั่งมันอยู่มันเป็นทีมเดียวกันแล้วมันอยู่คนละฝั่งมันจะเป็นไงวะ
ไม่รู้ต้อง
ยากนะเว้ย
ต้องจัดห้องชั้น3ไหม
เรียบร้อย
ดูเราฟาฆ่ากันยาก
เตรียมอะไรไปมั่งแมสเมิร์ถุงมงถุงมือ
เออถุงมือไม่ต้อง
speed boost speed boost
อุ้ย
แหมเก็บเรียบเลยเว้ย
ไปไข่จุจุ
ปีกไง
ในปีกมันเข้านอนแล้วมันนอน4 ทุ่ม กลับมาไม่เจอมันแล้ว
ทำไมไม่ไปวะระเบิดอ่ะ
มันเบี้ยวไงมันเฉไง
อะไรนะ
ระเบิดมันเฉ
เอ้าแพ้ภัยตัวเอง
ระเบิดมันเฉ
เล่นเกมอยู่
ไปเรื่อย
ระเบิดกูอย่างสั้นเลยฮะ
ก็แววลอยนี่ลอย
อ๋อกูสามารถเตะระเบิดเอ้า
เหี้ยอะไรวะ
เตะระเบิดของอาร์มาเกดดอนได้นี่หว่า
ยังไม่กินชีสเลยสัส
สุ่มทีมบ้างไหมพี่
เลือกสีที่ชอบไว้ในใจนะครับผม นับ1 ถึง 3แล้วกดพร้อมกัน1 2 3
อย่างเหงา
ไม่มีใครแดงแล้วผม
อาบน้ำดีกว่าเล่นเกม
แดงหนึ่งคนแต่ไม่มีใครยอม ฝืนตาแล้วผม
เปลี่ยนไง
กดเช็ค
เปลี่ยนทีม
ไงพี่
โอ้ย
ไม่เอาเดี๋ยวข้ามแม่น้ำสะตงไอ้เหี้ยเปลี่ยนเดี๋ยวไม่เอาข้ามแม่น้ำสะตง เริ่มกด
แม่ดูตอน8จ้ะ
ดูแล้ว
ยังไม่ได้ดูเลย
กูไปตามอะไรให้แม่มึงเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยทำไมต้องใช้พวกลุมไง
เห็นเธอตะโกนนาปอเฮ้ยอย่าฆ่ากันเองไอ้ครับเลิฟไอ้เด็กเหี้ย
เห็นปะล่ะคามเลิฟแม่งชอบฆ่าเพื่อน
ครับเลยมันฆ่าทุกคนนะเว้ย
แม่ง
เหี้ยมึงเล่นหมวดปะเนี่ยไอ้สัตว์ไปเล่นเดียวๆไปดีกว่า
เขาบอกเขาไม่รู้ระยะเขาไม่รู้ระยะ
ไม่รู้ระยะแต่มึงควรจะรู้เพื่อนร่วมทีมไอ้สัตว์
มึงบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยเก็บครับเลิฟเก็บหัวซูชิมาเนี่ย ไปเก็บหัวซูชิ มัน
clean sheet อยู่แล้วเรา clean sheet อยู่แล้วพี่
เอาแล้วขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายอีมันหลบได้ไงวะ นั่น
เรียบร้อย
ทีมเราแม่งสุดยอดพี่ก๊อฟ
ทีมกูก็สุดยอดเหมือนกัน
เขาเล่นกัน ปากกาไม่ฆ่ากันเอง
เหี้ย